โชคดีจังเลยหนีออกมาได้แล้ว
รุ่งทิพย์ครับ หนีออกจากซ่องโจรทันที อ้าวเฮ้ย
จะหนีฉันไม่พ้นหรอก ที่นี่น่ะมันคือซ่องโจร ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
มองหน้ากันไม่ติดมองหน้ากันไม่ติด
กล้าพูดได้เต็มปาก ใจร้ายจังเลยดูสิ ดู ได้เขาแล้วก็ทิ้งเขาเลยดู เก็บมาตั้ง20 ปี
เธอ
ทุเรศ
ที่เราได้กันน่ะมึงคิดซิว่ามึงทำสังฆทานไปแล้วกัน เออกูเลิกกัน นั่งได้เดี๋ยวกูหาใหม่ แจม
รุ่งทิพย์
แจม
เธอจะหนีไปไหน
แจม
เธอรังเกียจฉันมากเลยเหรอ
คิดถึงแจม
ฮะ
สวินา แกหยามน้ำใจฉันมากเกินไปแล้ว แค่นี้มันก็สาแก่ใจแกแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้ามันสมใจแกแล้ว แกก็ปล่อยฉันไปสิ จะกักขังฉันไว้ทำไม
องค์หญิง
แค่นี้ ฉันก็เจ็บปวดจะแย่อยู่แล้วปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
กระหม่อมฉันเข้าใจดีพี่เจ้าค่ะ ว่าสิ่งที่กระหม่อมฉันทำนั้น มันรุนแรง และก็ยาก ที่จะยอมรับมันได้
แจม
แต่กระหม่อมฉันรู้ว่าองค์หญิง กำลังเข้าใจว่าสิ่งที่กระหม่อมฉันทำแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่ากระหม่อมฉันต้องการที่จะแก้แค้น
ก็ใช่นะสิ
แต่มันไม่ใช่
ฉันไม่เชื่อ
ถ้าองค์หญิง เลิกอคติ เลิกมองกระหม่อมฉันผิดๆองค์หญิงก็จะรู้ได้ว่าความจริงแล้วสิ่งที่กระหม่อมฉันทำไป มันทำมาจากใจ ทำมาจากความรู้สึกรัก ตลอดเวลาที่ผ่านมากระหม่อมฉันยังรัก และคิดถึงองค์หญิงรุ่งทิพย์เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่กระหม่อมฉันรู้ตัวว่ากระหม่อมฉันเป็นเพียงแค่ทหารเลี้ยงม้า กระหม่อมฉันจึงไม่กล้า ที่จะบอกให้องค์หญิงได้รู้ และกระหม่อมฉันก็รู้ตัวว่าองค์หญิง คงไม่หันที่จะมามองกระหม่อมฉันหรอกพี่ค่ะ แต่ถึงวันนี้ กระหม่อมฉันก็ได้พูดหมดทุกอย่าง และหาไม่ว่า องค์หญิงรุ่งทิพย์ ยังเลือก ที่จะไปมีความสุข
ดุ้ง
กับองค์สุริยา ก็ได้พี่ค่ะ กระหม่อมฉันจะปล่อยให้องค์หญิงไป แต่กระหม่อมฉันคงทนไม่ได้ที่จะต้องมาคอยเห็นองค์หญิงมีความสุขกับคนอื่น ก่อนที่จะไป ดาบเล่มนี้ องค์หญิงฆ่ากระหม่อมฉันเลย ฆ่ากระหม่อมฉันให้ตายซะตรงนี้ แล้วก็ค่อยไปหาองค์สุริยา ไปมีความสุขกับคนที่องค์หญิงรักเถิดพี่ยะค่ะ
ก็ได้ อัศวินา ในเมื่อเธอ เป็นคนร้องขอความตาย จากเรารุ่งทิพย์ ก็ได้ เรารุ่งทิพย์นี่แหละ จะเป็นคนมอบความตาย ให้กับเจ้าเองอย่าอยู่เลยตายซะ
ไม่
ทำไม่ได้ครับ
โอ้ จิ้มแมนจิ้มแมน จิ้มแมนอย่า
ทำไมจะฆ่ากระหม่อมฉันเลยพี่ยะค่ะ
ไม่เอา เหม็น
องค์หญิงไม่ได้รักกระหม่อมฉันนี่ ฆ่ากระหม่อมฉันเลยสิพี่ยะค่ะ ฆ่าเลยฆ่าให้ตายเลย
มันคือไม่ลงหรอก บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้หายาก
หายาก ฉลาดนะ แต่เก็บเราไว้ช่วยเลี้ยงหลานนะดิรู้
นี่อัศวินา ที่เธอพูดมาเธอรักฉันจริงๆใช่ไหม
องค์หญิง กระหม่อมฉันพูดจากใจ
เธอเตือนสติฉัน
เฮ้ยมึงตด
ฉันรู้ตัวดี ว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพราะฉันรุ่งทิพย์เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ฉันยอมรับความจริงแล้ว ฉันดีใจมากที่เธอรักฉัน ถ้าอย่างนั้นนะไปกับหญิงเลย กลับไปที่เมืองปัญจรานะ
ไปไหนนะพี่ค่ะ
ฉันจะไปทูลบอกเจ้าพี่พรหมทัต และเราทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันยังไงเล่า
มันจะดีเหรอพี่ค่ะ
ดีสิมาถึงขนาดนี้แล้ว
กระหม่อมฉัน กลับไปที่ซ่องโจรดีกว่าพี่ค่ะองค์หญิง
ไม่ต้องไปที่เมืองกับหญิงนั่นแหละ
มันจะดีเหรอพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเลี้ยงเองไปแล้ว
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
อย่าพากูไปหาผัวมึงนะ
ไม่ไปได้ไหม
ย้อนกลับมานะครับในทางราชบุตร